ผล qualify ในรุ่นโมโตทูสนามที่ 19 กาตาร์กรังด์ปรีซ์ สมเกียรติจันทาออกสตาร์ทแถวที่ 5 อันดับที่ 13 สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม คลิปนี้เรามาอัปเดตผลการซ้อมครั้งที่ 3 และผล qualify เพื่อหาตำแหน่ง grid start ในการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกในรุ่นโมโตทูซึ่งผลการซ้อมครั้งที่ 3 น้องก้องสมเกียรติก็ยังคงรักษาพื้นที่ในการเข้ารอบ qualify Q2 ไว้ได้ครับ โดยอยู่ในอันดับที่ 7 ในการซ้อมครั้งที่ 3 จากนั้นช่วงค่ำจะเป็นการ qualify สนามที่ 19 กาตาร์กรังด์ปรีซ์ ส่วนผล qualify ของน้องก้องสมเกียรติจันทา สนามที่ 19 กาตาร์กรังด์ปรีซ์ เริ่มต้นออกสตาร์ทมา นักแข่งแต่ละคนก็เริ่มกดเวลาลงไปเรื่อยๆครับ ส่วนน้องก้องสมเกียรติก็พยายามกดเวลาในช่วงแรกขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 7 ครับ หลังจากนั้นเหลือเวลาอีก 5 นาทีสุดท้ายของการ qualify ในรอบ Q2 น้องก้องก็พยายามกดเวลาลงไปอีก แต่ก็ไม่สามารถกดเวลาลงได้ทำให้นักแข่งคนอื่นๆ ที่กดเวลาแซงน้องก้องสมเกียรติขึ้นไป หมดเวลาการแข่งขันน้องก้องสมเกียรติจบในอันดับที่ 13 ออกสตาร์ทในรอบชิงชนะเลิศในแถวที่ 5 สนามที่ 19 กาตาร์กรังด์ปรีซ์ ส่วนผู้ที่คว้า pole ในสนามนี้ อันดับ 1 ตกเป็นของโจโรเบิร์ต อันดับ 2 เป็นวีเอติ อันดับ 3 เป็นอารอนคาเนต อารอนคาเนตนี้คือคะแนนสะสมบนตารางคะแนนสะสมโลกในรุ่นโมโตทูเนี่ยคะแนนไล่เลี่ยกับน้องก้องสมเกียรตินะ ตามภาพที่เห็นเลยครับ ทั้งนี้จะมีการดวลความเร็วรอบชิงชนะเลิศกันในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้ รับชมผ่านทางช่องทาง PPTV HD 36 และ True Vision Pro TV ซึ่งในรุ่น Moto2 จะแข่งขันกันในเวลา 22:15 น.หรือ 4 ทุ่ม 15 บ้านเรา การแข่งขันจะมีทั้งหมด 20 รอบสนาม ฝากแฟนๆ ชาวไทยและแฟนคลับน้องก้องสมเกียรติจันทา ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องก้องทำผลงานออกมาให้เต็มที่ ลุ้นให้ออกสตาร์ทดีๆ เพื่อคว้าคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นทำอันดับในตารางคะแนนสะสมโลกในรุ่นโมโตทูถึงแม้จะออกสตาร์ทในอันดับที่ 13 แต่ผมก็เชื่อในศักยภาพของน้องก้องสมเกียรติจันทาครับว่าจะสามารถเค้นฟอร์มเก่งเพื่อไล่อันดับขึ้นมาอยู่ในหัวแถวได้ครับ ก็ฝากแฟนๆชาวไทยและแฟนคลับของน้องก้องสมเกียรติจันทาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องก้องทำผลงานให้เต็มที่ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ